Walmart นะชื่อสั้นๆ Walmart เลยนะ โอเคครับ
ครับ สวัสดีครับ กลุ่มผมก็นำเสนอเรื่อง Walmart นะครับ สมาชิกในกลุ่มก็มี ผมนายยิ่งคุณ กัลยาณวัตร 5350110091 ครับ
ครับผมนายเจนณรงค์ ชายศรี
5350100223ครับ
ผมนายอธิยุต รุ่งชาติสถาพรครับรหัสนักศึกษา 5350110143 ครับ
ครับ เริ่มกันเลยนะฮะ Walmart เป็นองค์กรหนึ่งนะครับ ที่มีกลยุทธ์ในการสร้างฐานการเจริญเติบโตขององค์กรที่เด่นชัดนะครับ ในการนำเอา กลยุทธ์เทคนิค แขนงต่างๆนะครับ มาบริหารจัดการในการเพิ่มศักยภาพ และก็ขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับ ก็โดยในมุมมองในการผสมผสานของเทคโนโลยีวิธีของ Walmart ในมุมมองการถ่ายโอนเทคโนโลยี การบริหารจัดการโลจิสติกส์และห่วงโซ่อุปทาน การจัดการบริหารเทคโนโลยี Walmart กล้าที่จะนำเทคโนโลยีนะครับ มาจัดส่งสินค้าแบบใหม่ๆ มาใช้ก่อนใคร และปรับปรุงระบบให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ถือว่า Walmart เป็นผู้บุกเบิกเทคโนโลยี ในการจัดส่งสินค้าหลายอย่างนะครับ อาทิเช่น Cross Docking นะครับ หรือการใช้ดาวเทียมควบคุมการจัดส่งสินค้าเป็นต้น จุดเริ่มต้นของ Walmart นะครับ Walmart ถือกำเนิดขึ้นจากร้านค้าปลีกขนาดเล็กในชนบทนะครับ ภายใต้การบริหารของแซม วอลตันนะครับ ที่ได้ปลูกฝังความเชื่อค่านิยมของการบริการที่เน้นสร้างความประทับใจให้ลูกค้าและสินค้าราคาถูกบรรทัดฐาน ขององค์กรในการ ให้บริการโดยแซม วอลตันมีความเชื่อ3ประการนะฮะ ของใน การบริการของเขานะครับ ก็คือการเคารพ ทั้งลูกค้าและพนักงานทุกคนนะครับ ให้ได้รับการดูแล อย่างถึงที่สุดนะครับ แล้วก็ 2 บริการลูกค้าด้วยความเสนอสินค้าในราคาถูก 3 พยายาม หานวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เพื่อพัฒนา อย่างมั่นคง ส่วนลักษณะ การดำเนินธุรกิจนะครับ การดำเนินธุรกิจของ Walmart เป็นกิจการร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ในลักษณะไฮเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็คือทั้งในและนอก สหรัฐ โดยทำการค้าผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ มีร้านค้าปลีกที่ตั้งอยู่นอกประเทศมากกว่า 1,000 ร้านใน 9 ประเทศนะฮะ อาทิเช่น เม็กซิโก อาร์เจนตินา บราซิล แคนาดา จีน เยอรมนี เกาหลี เปอร์โตริโก และอังกฤษนะครับ Walmart ดำเนินธุรกิจสินค้าปลีกหลายประเภท โดย มีระบบอีคอมเมิร์ซนะฮะขึ้นมาโดยใช้ชื่อว่า Walmart.com มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ซานฟรานซิสโก และร้านค้าปลีก Walmart ที่อยู่ในสหรัฐนั้นมีมากกว่า 3,000 กว่าร้านนะครับ สามารถจำแนกออกเป็น 4 ประเภทด้วยกันก็คือ Walmart Store นะฮะ จะเป็นการดำเนินธุรกิจในรูปแบบของการนำเสนอสินค้าเกือบทุกชนิดนะฮะ แล้วก็ Walmart Supercenter นะครับจะเป็นร้านขนาดใหญ่มี ของครบวงจรเลยนะครับ แล้วก็ Walmart Neighborhood Market นะครับ เป็นธุรกิจประเภท Convenience Store แล้วก็ Sam's Club นะครับ เป็นธุรกิจประเภทสินค้าในราคาส่งสำหรับธุรกิจ ลูกค้าทั่วไปนะครับ Walmart อ๋อครับผม Walmart ให้ความสำคัญกับการจัดการเทคโนโลยีกับการสร้างความได้เปรียบทางการ คือ อาศัยเทคโนโลยีเส้นโค้งความสัมพันธ์นะ วงจรอายุของเทคโนโลยีนะครับ หรือเรียกว่า S curve มาใช้ในการทำนายหรือคาดเดา ระยะอายุการใช้งานของเทคโนโลยีนั้นๆนะครับ ต่อไปเทคโนโลยีกับความเปลี่ยนแปลงของ Walmart นะฮะ จะเห็นได้ว่า Walmart เห็นว่าเทคโนโลยีของบาร์โค้ดที่ใช้มาในถึงปัจจุบันเริ่มจะมีขีดจำกัดทางธรรมชาติของตัวเทคโนโลยีนะครับ Walmart จึงตัดสินใจที่จะร่วมมือกับ Hewlett Packard นะครับ
แพ็คการ์ด
หรือ HP ในการนำเอาเทคโนโลยี RFID นะฮะที่เป็นเทคโนโลยีที่มีความขีดความสามารถสูง กว่าเทคโนโลยีบาร์โค้ดนะฮะมาใช้เป็นเจ้าแรก ณ ช่วงเวลานั้นนะครับ เพื่อชิงความได้เปรียบทางการแข่งขันทางการค้าในธุรกิจ Walmart เป็นบริษัทแรกที่นำเอาระบบคอมพิวเตอร์มาใช้ในศูนย์กระจายสินค้านะครับทำให้ Walmart สามารถรับสินค้าจากผู้ผลิตและกระจายไปยังร้านค้าต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับผม บทบาท RFID นะครับกับ Walmart จากที่ผู้บริหารของ Walmart ได้เล็งเห็นโอกาสของการสร้างความได้เปรียบนะครับ จึงได้หยิบนำเอาเทคโนโลยี RFID ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังอยู่ในช่วงการเจริญเติบโตของเทคโนโลยีนะครับ รวมถึงความอัตโนมัติในการกำหนดความสำคัญของรายการสินค้าในร้านให้กับพนักงาน เพื่อที่พนักงานสามารถตรวจสอบสินค้าได้รวดเร็ว เมื่อจำนวนสินค้าบนชั้นมีจำนวนลดลง พนักงานสามารถรับทราบและหยิบมาแทนที่ได้ทันทีเลยครับ รวมถึงสามารถตอบคำถามกับสิ่งที่ไม่คาดการณ์ ก่อนได้นะครับ การพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นวัฏจักรของการใช้เทคโนโลยีนั้น ลักษณะของตลาด การเจริญเติบโตของตลาด ซึ่งรวมเป็นปริมาณความต้องการของตลาด เทคโนโลยี RFID กับระบบ Logistics and Supply Chain Management ของ Walmart นะครับ Walmart มองว่าเทคโนโลยี RFID จะสามารถช่วยในการบริหารจัดการด้าน Logistics and Supply Chain นะครับของบริษัท เพื่อสามารถตรวจเช็คถึงเส้นทางการเดินทางของสินค้าได้ทุกระยะนะฮะ ตั้งแต่โรงงานของซัพพลายเออร์จนถึงศูนย์กระจายสินค้าของห้าง และเมื่อใดที่สินค้าถูกหยิบออกจากชั้น ไฟ RFID จะส่งสัญญาณเตือนไปยังพนักงานให้นำสินค้ามาเติมใหม่ ทำให้ Walmart ไม่จำเป็นต้องเก็บสต็อกสินค้ามากมายเหมือนแต่ก่อน แต่สามารถสั่งให้ซัพพลายเออร์มาส่งของได้ทันที ขณะที่สินค้าตัวนั้นใกล้หมด รวมทั้งช่วยการันตีว่าสินค้าสามารถมีจำหน่ายได้ตลอดเวลา และประโยชน์ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ช่วยลดปัญหาการโจรกรรมสินค้าและการปลอมแปลงสินค้าได้อีกด้วย Walmart ใช้เทคโนโลยี RFID เพื่อเติมประสิทธิภาพในส่วนของ Supply Chain
ครับส่วนของมรรคผล RFID ต่อ Walmart นะครับ มรรคผลเป็นเทคโนโลยีที่ได้นำจากเทคโนโลยีของ RFID มาใช้ Walmart กับขีดความสามารถการแข่งขันครับ ในการบริหารจัดการส่วนต้นทุนโลจิสติกส์แล้วก็ Supply Chain นะครับ สามารถอธิบายเป็นขั้นตอนได้นี้ครับ ลดปริมาณ สินค้าคงคลังจำนวนบุคลากร ลดเวลาค่าใช้จ่าย ปรับปรุงประสิทธิภาพในการขนส่ง การรับการซื้อ ลดค่าใช้จ่ายแรงงาน ค่าแรง เพิ่มความถูกต้องในการวางแผน สามารถควบคุมกระบวนการสินค้าผลิตภัณฑ์ การผลิตเพื่อเพิ่มความสามารถในการมองเห็น ภายในห่วงโซ่อุปทานและ พัฒนาการจัดสินค้าคงคลัง เปิดช่องให้ลูกค้าได้มากขึ้น การวางแผนได้อย่างเหมาะสม และสามารถใช้ทรัพยากรได้อย่างสูงสุด บทสังเคราะห์นะครับจากการสังเคราะห์ในมุมของเทคโนโลยี ครับ ครับ จะเห็นได้ว่า Walmart นะครับ จะมีการ ตัดสินค้าจะมีการตัดสินใจที่จะเลือกเอาเทคโนโลยีจัดการบริหารนะครับ มาใช้ เป็น มาใช้อย่างถูกต้อง เป็นการนำการใช้เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นจากแรงดึงดูดของตลาด โดยการพัฒนานำเทคโนโลยี เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค เป็นตัวสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเทคโนโลยีและตลาดให้เกิดขึ้น แรงกระตุ้นภายในนะแรงกระตุ้นภายในตลาดเกิดขึ้นจากความต้องการของผู้บริโภคในตลาด แม้ว่าบางครั้งผู้บริโภคจะไม่รู้ว่าเทคโนโลยีได้มีการพัฒนาไปถึงระดับไหนแล้วนะครับ แต่พฤติกรรมผู้บริโภคก็ยังสามารถส่งผลให้เกิดการ ดันการขับดันการตลาด
เกิดแรงขับ
โดยการผลักดันทางการตลาดนั้นจึงเกิดการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมา สิ่งที่ได้จากการ พัฒนาเทคโนโลยีจะส่งผลกระทบต่อผลการผลิตและความสามารถของการแข่งขันในแต่ละองค์กร จากกลยุทธ์ของ Walmart นะครับ การแข่งขันแทบจะไม่มีความแตกต่างจากคู่แข่งเลยนะครับ แต่ องค์กรทุกองค์กรทั่วโลกสามารถที่จะลอกเลียนแบบของ Walmart ได้นะครับ การเลือกได้อย่างถูกต้องไอ้ Walmart แป๊บนึงนะครับกลยุทธ์ที่ Walmart จะใช้ก็คือเป็น Walmart จะอยู่ความสามารถในการนำกลยุทธ์และเทคโนโลยีไปใช้ให้เกิดผล
ไหวไหม
โดยการเลือกเอาได้อย่างถูกต้องถูกเวลาเหมาะสม Walmart จะได้พัฒนาระบบทำงาน
ต่อเลย
ได้พัฒนาระบบการทำงานวัฒนธรรมขององค์กร
ต่อเลย ต่อเลยครับหัวใจ keyword หมายผ่านไปแล้ว
ครับ
เรื่องกลยุทธ์ได้อย่างเหมาะสม
ครับ Walmart นะครับจะใช้กลยุทธ์แบบป่าล้อมเมืองนะครับ กลยุทธ์ ราคาถูกทุกวัน โดยส่วนใหญ่จะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดของสินค้าชนิดนั้นนะครับ
เปิด
เดี๋ยวกลยุทธ์ราคาถูกทุกวัน
สินค้า
ผมคุ้นๆนะเคยเห็นที่ไหนมาก่อน Everyday Low Price
ครับคือที่โลตัส
ใช่ ที่โลตัสเก่งมาก
ครับที่โลตัส แมคโครพวกรถ
เก่งมาก
บิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยครับ
Everyday Low Price นะครับเห็นนะครับเห็นไหมพวกเราเห็นไหมเห็นครับผมไปจอดรถผมเห็นเลยครับเฮ้ย Everyday Low Price เป็นกลยุทธ์ของ Walmart
สินค้าจะมีให้เลือกแบบหลากหลายนะครับ มีร้านค้าในรูปหลายหลากหลายรูปแบบ ในร้านค้ามีบรรยากาศความเป็นมิตรและเป็นกันเองนะครับ สินค้าได้จากผู้ สินค้าจากผู้ผลิตจะราคาถูกครับ แล้วก็ไม่เน้นไม่ค่อยเน้นเรื่องการโฆษณาครับ แต่จะเน้นการประชาสัมพันธ์แบบปากต่อปากนะครับ การบูรณาการของ Supply Chain นะครับ ด้านการสื่อสาร Walmart บูรณาการทุกอย่างเข้าด้วยกันโดยใช้การสื่อสาร กลไกหลักทุกส่วนใน Supply Chain นะครับ Walmart ตั้งแต่ สำนักงานใหญ่ร้านค้า ปลีกและรวมทั้งทุกอย่างครับการขนส่งจะเป็นการสื่อสาร ไว้เข้าไว้ในรูปแบบเดียวกันนะครับ
เอา keyword เลยผู้บริหารในที่
ครับ
ผู้บริหารที่ สาม
อ๋อครับ ผู้บริหารนะครับ ผู้บริหาร จะสามารถ
เห็นทุกอย่างเลยนะ
จะเห็นทุกอย่างในร้านนะครับ โดยการผ่าน video conference นะครับ คือเป็นแบบ
เอ้ยยืยโซ่นั่น
เห็นรายละเอียดทุกอย่างครับ
อะไร
โอเคผ่านผ่าน
ทำการคืนครับคุณผู้ชมครับ
ครับผู้บริหารสำนักงานใหญ่จะเห็นทุกอย่างในร้านสาขาการเคลื่อนไหวของยอดขายในแต่ละวันระดับสินค้าคงคลังนะครับ เพื่อใช้ในการ บริหารในประจำวันนะครับ
P&G นี่คือใครครับ
เป็นคู่ค้าของ
พอเตอร์
Walmart นะครับ
PNG คือ Procter Gamble ครับ
ก็คือ Walmart สามารถเห็น
ใช่ครับ Walmart สามารถติดต่อสื่อสาร กับ คู่ค้านะครับ ร่วมกันโดยใช้เทคโนโลยีที่ Walmart มีนะครับ เป็นเทคโนโลยี ที่แบบดาวเทียมของ Walmart ผลิตส่งขึ้นไปนะครับ จะเป็นสามารถการลิงก์เชื่อมต่อกันแบบแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ
P&G กับ Walmart ช่วย P&G ทำอะไร
Walmart ช่วย P&G ทำในเรื่องการ วางแผนการผลิตนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเก็บสินค้าในคงคลังมากนะครับ
ทำยังไงครับ Walmart ช่วยวางแผนยังไง Walmart ส่งคนไปบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวเรามาวางแผนด้วยกัน ไม่เครียดอะไร นี่รูปเยอะแยะเลยเห็นไหมรูปมีลงดาวเทียมด้วย ยานอวกาศด้วยเครื่องบิน Walmart ส่งเครื่องบินไปให้กับ
ครับ
P&G
ครับแล้วก็ไงต่อ
นี่ผมเฉลยเลยก็ได้เนี่ย Walmart ส่งข้อมูลยอดขายในแต่ละวันให้กับ P&G
ครับก็นั่นแหละครับคือมันช่วยในการ ไม่ครับคือมันช่วยในการแบบ สนับสนุนการตัดสินใจคือทำธุรกิจด้วยกันนะครับ
เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันเลยนะ แล้วต่อไป
ต่อไปครับต่อไป เพิ่มประสิทธิภาพด้านการบริหารข้อมูลนะครับ Walmart นำเทคโนโลยีบาร์โค้ดและ handheld คอมพิวเตอร์นะครับ มาช่วยในการบริหารข้อมูลพนักงานทุก สาขาเอ้ยทุกคนสามารถเข้าถึง ข้อมูลที่จำเป็นพนักงานหน้าร้านสามารถรู้ถึงสินค้าคงเหลือในโกดังผ่าน handheld นะครับคอมพิวเตอร์ประจำวันของเขานะครับสินค้าที่ เอ้ยสินค้า สามารถมาเติมด้วย โดยง่าย ผู้จัดการสาขาไอ้ผู้จัดการสามารถติดตามยอดขายรายชั่วโมงที่เกิดขึ้นโดยผ่านบัญชีไม่จำเป็นต้อง ไปตรวจนับสต็อกนะครับ ศูนย์กระจายสินค้าของ Walmart จะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ใช้ข้อมูลที่แม่นยำสินค้าในแต่ละชิ้นจะถูกติดตามตั้งแต่ออกจากโรงงานจนถึงกระทั่ง ถึงจุดหมายปลายทางนะครับ Walmart ช่วย Walmart ช่วยการขนส่งเป็นไปอย่างราบรื่นในทุกชั่วโมงคนขับรถจะ เข้าไปที่จุด เขาเรียกว่าจุดจอดนะครับเขาจะมีการจองแบบ จองที่จอดรถไว้ล่วงหน้าครับเพื่อความสะดวกและรวดเร็วของการขนส่งนะครับ
เอ่อ
การก้าวกลับมาเป็นอันดับหนึ่งของ Walmart นะครับ ไม่ใช่เรื่องโชคครับ แต่เกิดจากความสามารถที่แท้จริงของ Walmart เองเลยนะครับ ด้วยระบบ supply chain ของ Walmart ครับ การจะนำสินค้าที่ใช่เนี่ยไปสู่ลูกค้า
เฮ้ยหาเครื่องสำรองด้วย
ที่เหมาะสมอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีใครทำได้ดีเท่า
แบตจะหมดแล้ว
Walmart
แบตจะหมดแล้ว แบตเหลือไม่ถึง 10%
Supply Chain Management and Retailing Store นะครับสำหรับการจัดหาสินค้าของธุรกิจ Retailing Store นะครับ ไม่ได้แตกต่างจากการจัดสินค้าของ กิจการทั่วไปเลยครับ คือสินค้าจะจัด
ไม่หาเครื่องสำรอง
หามาเข้าสต็อกครับ เพื่อให้ลูกค้านั้นดูความต้องการของลูกค้าเป็นหลักครับ
ต้อง
โดยที่ข้อมูลของความต้องการของลูกค้านั้นได้มาจากข้อมูลในแต่ละวันครับ ที่บันทึกเก็บเอาไว้ในบริษัทครับ เมื่อเราทราบความต้องการของสินค้าของลูกค้าและปริมาณสินค้า ที่อยู่ในระยะเวลาครับ ขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทนะครับ ว่าจะต้องการให้หมุนเวียนสินค้าคงคลังมากน้อยแค่ไหน ก็จะทำการวางแผนครับ เพื่อที่จะจัดหาซื้อนะครับ เพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้านั้นๆ โดยพิจารณาจากระดับสินค้าคงคลังภายใน warehouse ของสาขา และศูนย์กระจายสินค้า ซึ่งเป็นศูนย์กลางการส่งสินค้าของธุรกิจครับ ไปยังสาขาต่างๆ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการ ที่ซัพพลายเออร์แต่ละเจ้าจะต้องขนส่งสินค้านั้นมาแต่ละสาขาครับ เมื่อถึงกำหนดซัพพลายเออร์จัดส่งสินค้าครับ หรือผู้ผลิตได้ผลิตสินค้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการส่งสินค้านั้นมาที่ศูนย์กระจายสินค้าของบริษัทนะครับ เพื่อรอการส่งไปยังสาขาต่างๆ ซึ่งกำหนดการส่งสินค้านั้นทางองค์กร ได้ทำการส่งให้พร้อมกับแผนซัพพลายเออร์และผู้ผลิตต้องส่งสินค้าที่ศูนย์กระจายสินค้าตามวันที่กำหนด เพื่อให้สอดคล้องกับแผนการกระจายสินค้าที่ได้วางไว้นะครับทำให้ไม่ต้องสต็อกสินค้าไว้เป็นจำนวนมากๆครับ ทั้งที่ศูนย์แล้วก็สาขาด้วย เมื่อสินค้าส่งศูนย์กระจายสินค้าก็จะสามารถส่งต่อไปยังสาขาได้ทันทีเรียกว่า Hub and Spoke ครับ
ต่อเลยต่อเลยสไลด์
ตัวอย่างการบริหารจัดการ supply chain ของ Walmart นะครับ Walmart ถือเป็นตัวอย่างในเรื่องการประสบความสำเร็จในการลดต้นทุนนะครับ สินค้าที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากเพื่อให้ได้มาซึ่งการบรรลุวัตถุประสงค์ของบริษัทคือ Always Low Price นะครับ Walmart ทำทุกวิถีทางครับเพื่อลดต้นทุนที่ เกินความจำเป็นนะครับ ที่มันไม่จำเป็น มีการลงทุนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศครับ ในจำนวนเงินค่อนข้างสูง เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในทุกกระบวนการขององค์กร เพื่อให้ประหยัดเวลาประหยัดแรงงาน ประหยัดการใช้ทรัพยากรมากที่สุดครับทำให้สามารถลดต้นทุนสินค้าตลอดจนสินค้าลงได้จึงทำให้ สำหรับการจัดหาสินค้านะครับเพื่อจำหน่ายของ Walmart นะครับ ปัจจุบันได้มีการใช้ระบบ VMI ครับ Vendor Managed Inventory ครับ คือทาง Walmart ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ตัดสินใจในการจัดหาสินค้าอีกต่อไปนะครับ เป็นหน้าที่ของซัพพลายเออร์หรือผู้ผลิตสินค้าให้กับ Walmart นะครับ
เมื่อใดจึงควรจะส่งสินค้าที่ศูนย์กระจายสินค้าและจัดส่งในปริมาณเท่าใด และสินค้าอะไรบ้างที่ต้องจัดส่งมา ระบบ Retailing เนี่ยจะเชื่อมข้อมูลของยอดขายสินค้าคงคลังครับไปยังคู่ค้าทั้งหมด เพื่อให้คู่ค้าทั้งซัพพลายเออร์และผู้ผลิตเนี่ยสามารถดูข้อมูลสินค้าของตนเองได้ เพื่อจะได้วางแผนการผลิตอย่างเหมาะสม สามารถผลิตหรือจัดหาสินค้าได้ทันเวลาและตรงความต้องการของลูกค้ามากที่สุดครับ ในด้านของการจัดส่งสินค้าของ Walmart นะครับ จะมีศูนย์กระจายสินค้าขนาดใหญ่ครับของตนเองกระจายอยู่ตามจุดต่างๆทั่วประเทศเลย เพื่อให้สินค้าจากซัพพลายเออร์หรือผู้ผลิตเนี่ยสามารถขนส่งมาได้อย่างสะดวก โดยที่ซัพพลายเออร์ผู้ผลิตเนี่ยจะทำการขนส่งสินค้ามาที่ศูนย์ก่อน มาที่ศูนย์กระจายที่ใกล้ที่สุด ซึ่งการขนส่งเนี่ยหนึ่งเที่ยวนั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยสินค้าทั้งหมดที่จะต้องส่งไปยังสาขาต่างๆ จากทางศูนย์ จะทำให้การแยกสินค้าเนี่ยรับมาตามสาขาต่างๆ เพื่อจัดส่งต่อไปครับ สำหรับการเชื่อมโยงของระบบทั้งหมดนะครับ ทั้งในส่วนที่อยู่ติดต่อภายในเอง และที่ต้องติดต่อซัพพลายเออร์หรือผู้ผลิตของ Walmart ใช้การติดต่อผ่านระบบดาวเทียมส่วนตัวครับ เพื่อลดเวลาในการเดินทาง และค่าใช้จ่ายจากการสื่อสาร นอกจากนี้ยังมีการนำระบบควบคุมสินค้าคงคลังเนี่ย โดยเทคโนโลยีดาวเทียมที่ชื่อว่า VSAT หรือ Very Small Aperture Terminal ครับ นโยบายการจัดหาสินค้าเข้ามาจำหน่ายนั้นเนี่ยจะเน้นการลดต้นทุนที่ไม่จำเป็นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็คือ 1 ไม่มีค่าใช้จ่ายในด้านการเดินทางครับเพื่อที่จะเข้ามาถึงสู่ร้าน 2 ไม่มีค่าใช้จ่ายในด้านการเลี้ยงรับรองผู้ผลิตซัพพลายเออร์ครับ 3 การตกลงซื้อสินค้าผู้ผลิตที่ต้นทางครับ ครับแม่นยำและเฉียบคมครับ Walmart ครับ จบการนำเสนอครับผม
ในหน้าเมื่อกี้ได้ไหมหน้าที่มันมี สามสไลด์ที่สามก่อนนะจะจบ